วันนี้ขอเปิดด้วย MVP เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ MVP ของคนไทยนะ เรียกว่า MVP ของแมตช์ชิงชนะเลิศใน PVF เลย ไม่เคยได้ยินก็ต้องได้ยินนะ ฝรั่งตะโกนว่า MVP ให้กับผู้เล่นคนไทย คือดูแล้วน้ำตาจะไหลจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้เวอร์ และนั่นก็คือภาพบรรยากาศนะคะ เรามาดูในเกมกันดีกว่าว่าแมตช์วันนี้ระหว่าง Orlando Valkyrie แล้วก็ Indy Ignite จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะ แต่ว่าอยากให้ฟังแล้วก็ดีใจไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นมาในเซตที่ 1 ทีมออร์แลนโดอยู่ฝั่งขวา จังหวะนี้พรพันธ์เซตให้อาเบอร์คอมบี้ก่อนเลย แล้วก็ตีแต่ติดบล็อกนะคะ แต่เอากลับมาได้อาเบอร์คอมบี้ตีอีกทีเขาก็รับได้อีกแล้วก็เขาตีหลุดไปเองนะคะ ในจังหวะแรกก็เป็นออร์แลนโดได้แต้มไป แล้วก็เป็นนาตาลีฟอสเตอร์ได้เสิร์ฟนะคะ ในจังหวะนี้เขาตัดมาไม่ทันนะ แต่ลูกเสิร์ฟลงเส้นไปเลยตั้งแต่ลูกแรกก็ ace เลย และก็ได้เสิร์ฟต่อจังหวะถัดมาเสิร์ฟติดไปซะงั้นนะคะ และในลูกนี้มาบอลแรกหลุดออกไปนิดนึงพรพันธ์พลิกตัวเซตแล้วก็อเบอร์คอมบี้ทำคะแนนได้นะคะ จังหวะนี้ขอชมพรพันธ์เลยนะหมุนตัวเซตแล้วก็อเบอร์คอมบี้เข้ามาตีได้คะแนนสวยมากจริงๆ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าอีกครั้งกับการตีของอาเบอร์คอมบี้ MVP ของปีนี้ แล้วเขาก็ถามว่าอะไรมันทำให้เธอยากที่จะหยุดได้นะ ผู้บรรยายอีกคนเขาก็ตอบว่ามันก็คือความแม่นยำในการบุกเนี่ยแหละ จังหวะเนี้ยเธอวิ่งเข้ามาด้านในนิดนึงจากการตี 3 เมตร แล้วก็ยังตีทะแยงมุมได้ลึก แล้วก็แม่นยำมากลงไประหว่าง 2 ผู้เล่นอินดี้แบบไม่พลาดเลย และในลูกถัดมาจังหวะนี้พรพันธ์ก็โยน 3 เมตรให้อเบอร์คอมบี้อีกครั้ง แล้วก็ตบเป็นคะแนนได้อีกนะ แต่ว่าทางอินดี้ก็ไม่ยอมนะ นี่คู่ชิงนะไม่ยอมง่ายๆใช่ไหมลูกนี้บอลชิดตะข่ายเขาก็เลยบล็อกอเบอร์คอมบี้ได้นะคะ และในลูกถัดมาก็เสิร์ฟ ace ได้อีกนะทำให้จากที่ออร์แลนโดนำ 11-6 ตอนนี้อินดี้ตามมา 13-14 แล้ว และในลูกถัดมาลูกนี้โล่งได้อีกนะคะ แล้วก็เป็นอเบอร์คอมบี้คนดีคนเดิมนะคะที่ตีไป ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าไม่มีใครขึ้นบล็อกเลยสักคนเดียว และจังหวะแบบนี้มันก็เกิดบ่อยมากเลยนะ ในนัดรอบรองชนะเลิศเนี่ย ซึ่งถ้าใครกลับไปดูย้อนหลังนะมีเกิด 2 ครั้งเลยที่อเบอร์คอมบี้ตีโดยไม่มีใครขึ้นเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าทีมอินดี้ไม่สามารถที่จะเลือกจับแค่ตัวบอลกลางได้นะ คือบล็อกฝั่งซ้ายต้องทางออกไปให้กว้างขึ้น ก็คือต้องไปจับอเบอร์คอมบี้นั่นแหละเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นแผนของอินดี้อิกไนนะตั้งแต่ต้นเกม แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำมันไม่ได้นะคะ จริงๆก็คงเพราะว่าพออยู่ในเกมจริงก็โดนหลอกซะหัวหมุนอยู่เหมือนกันนะ และในลูกถัดมาจังหวะนี้ก็เซตย้อนหลังไปให้อเบอร์คอมบี้ตี 3 เมตรอีกครั้ง แต่คราวนี้เขายังรับได้นะก็เลยไปแคสบราวน์บ้าง แล้วก็เรียบร้อยไปเลยนะ จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเอมี่พอลลี่โค้ชออร์แลนโดเคยบอกชื่อเพลงนี้กับฉันนะ แต่ว่าเอ๊ะฉันดันลืมซะงั้นเลย แต่เขาคิดว่ามันน่าจะชื่อ The Terminator นะ ชื่อแบบหนังเลยนะ ถ้าแปลเป็นไทยคงได้ว่า ลูกตบสไตล์นักฆ่าอะไรแบบนั้นเนอะแล้วมันก็เป็นลูกที่มีประสิทธิภาพมากเลยนะสำหรับทีมออร์แลนโด แล้วมันก็ work มากสำหรับฉันในฐานะคนดูด้วยนะ รวมไปถึงท่าเดินเฉิดฉายข้างสนามด้วย เขาคงหมายถึงท่าเดินของแคสบราวน์นะที่ตบเสร็จปุ๊บเดินแบบเท่ๆมั่นใจเลย ซึ่งก็ทำให้ออร์แลนโดขึ้นนำไปที่ 17-14 นะคะ และในจังหวะนี้ทีมอินดี้ได้ตี แต่ก็ติดเน็ตไปเอง และในจังหวะถัดมาพรพันธ์ส่งไปให้อเบอร์คอมบี้หยอด เขารับไว้ได้ แล้วเขาตีกลับมาหลุดไปเองซะงั้น และในจังหวะนี้พรพันธ์ไปอเบอร์คอมบี้ครั้งแล้วก็ไม่พลาดนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าพื้นที่เปิดกว้างสุดๆเลยนะให้อเบอร์คอมบี้และลูกนี้ก็ต้องชมชมพู่นะที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ที่สำคัญกว่าก็คือตัวรับของออร์แลนโดโดยเฉพาะลูกนี้คือคอตนี่ชวอนที่วางบอลให้กับชมพู่ได้เป๊ะสุดๆเลย พอชมพู่ได้บอลแบบนี้เธอก็สามารถ run เกมด้วยจังหวะเร็วทันที เห็นได้เลยว่าบล็อกของอินดี้เนี่ยไล่ตามไม่ทัน พวกเขาจะต้องปรับเกมแล้วล่ะ โดยเฉพาะบล็อกฝั่งซ้ายก็คือฝั่งที่ต้องบล็อกอเบอร์คอมบี้นะที่จะต้องขยับทางออกกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้อเบอร์คอมบี้กำลังเข้าฟอร์มสุดๆแล้ว และในจังหวะนี้อินดี้ก็เสิร์ฟกดดันได้ดีชมพู่ต้องวิ่งเซตส่งให้อเบอร์คอมบี้ตีเขารับได้นะ แล้วเขาได้สวนกลับมา หลุดออกไปเองนะคะ ส่งผลให้ออร์แลนโดขึ้น set point ไปก่อนนะคะ นี่ปิดไฟบิ้วเลย และในจังหวะถัดมาเขาตีออร์แลนโดรับได้ และเขาจะได้สวนกลับมากลายเป็นโอ้โหตีไปไหนเนี่ย หลุดออกไปเองนะลูกเนี้ย เป็นออร์แลนโดปิดเซตไปที่ 25-21 คะแนน ซึ่งถ้าดูในสถิติก็จะเห็นเลยว่าทีมอินดี้ไนท์เนี่ยตีเสียไปถึง 8 ครั้งนะออร์แลนโดตีเสียไปครั้งเดียวเท่านั้นเอง และก็เริ่มมาในเซตที่ 2 ลูกนี้รับบอลล้นเขาตีมาเรารับได้ก็เป็นอาเบอร์คอมบี้ปิดจบให้เลย จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าอาเบอร์คอมบี้กดไป 10 แต้มเลยนะในเซตแรกเรียกว่าบ้าไปแล้ว เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะว่าทีมอินดี้ไนท์จะต้องปรับแผนโดยที่จัดการกับเบอร์คอมบี้นะ ซึ่งในตอนพักครึ่งเขาก็บอกว่าซิดนีย์ฮิลลี่ตัวเซตของอินดี้ถึงกับพูดว่าต้องส่ง 2 คนไปปิดอเบอร์คอมบี้ทุกครั้งนะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าบอลมันจะไปที่ใคร แล้วก็ห้ามปล่อยให้เธอได้ตีแบบตัวต่อตัวอย่างเด็ดขาด และในลูกถัดมาพรพันธ์ก็เลยจัดแคสบราวน์แทนนะคะ ซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า สองคนนี้เล่นกันได้ไหลลื่นสุดๆเลย ชมพู่ชอบเซตเร็วไหลหลังนะ แล้วก็ดูแคสบราวน์สิ พุ่งขึ้นแรงแขนพร้อม แล้วก็สับเต็มข้อลงเส้นแบบไม่ต้องตั้งตัวกันเลย และออร์แลนโดก็ขึ้นนำไปถึง 10-5 แต้มนะในจังหวะนี้รับบอลแรกไม่ดีชมพู่วิ่งสไลด์เซต แวนเดอร์ไวเดอร์ก็แก้ให้ไม่ได้นะคะ และในจังหวะถัดมาเขาตีมาใส่อกอเบอร์คอมบี้เลยรับไม่ได้เหมือนกันนะคะเขาก็ค่อยๆไล่ขึ้นมากลายเป็นตามมาที่ 10-11 คะแนนเลย และในลูกถัดมาอเบอร์คอมบี้นี่ปิด 2 คนแล้วก็เอาไม่อยู่นะคะทำแต้มฉีกออกไปอีกทีละนิดนะและในจังหวะถัดมาชมพู่เซตบอลเร็วแล้วก็ MK ไว้ตีเป็นคะแนนได้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าชมพู่เสกเวทมนต์ให้ออร์แลนโดวาลคิรีอีกแล้ว พอบอลอยู่ในมือเธอจะวางบอลไปตรงไหนก็ได้หมดเลย และจังหวะเนี้ยก็เป็น MK ไว้ที่ได้ตีปิดลงไปอย่างสวยงามเลย และทีมออร์แลนโดก็ได้ขึ้น set point ไปก่อนอีกนะคะที่ 24-19 แล้วก็เป็นลูกบล็อกของอเบอร์คอมบี้ที่ปิดเซตนี้ไปได้นะคะ ด้วยคะแนน 25-19 คะแนนออร์แลนโดขึ้นนำไป 2-0 เซตนะคะและในเซตที่ 3 เริ่มมา บอลก็ล้นๆหน่อยชมพู่เซตไปให้เบอร์คอมบี้แล้วก็ตีแต่หลุดออกไปเองนะคะและในจังหวะนี้เล่นบอลสูตรแต่เฮ้ยอเบอร์คอมบี้ไม่มานะคะ และได้บุกอีกทีแต่ชวานก็ตีติดบล็อกไป เริ่มต้นมาอินดี้ก็มาแรงเลยนะ ขึ้นนำไปที่ 9-4 คะแนนเลย และในจังหวะนี้อเบอร์คอมบี้โดนบล็อกอีก แล้วเขาก็ตี touch block ได้คะแนนอีกครั้ง แล้วค่อยๆทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ จนแต้มนี้คือนำไป 12-4 เลย และลูกนี้พรพันธ์ต้องวิ่งเซตอีก ตีไปไม่ตายแล้วก็ตีกลับมาแต่ว่าออร์แลนโดบล็อกกลับไว้ได้นะหยุดแต้มของอินดี้เอาไว้ที่ 12-5 คะแนนนะคะ และในลูกถัดมาที่เขาตีออร์แลนโดก็ขึ้นบล็อก 3 เลยคราวนี้จากที่ตาม 12-4 ตอนนี้ก็มาเหลือ 12-8 ทีมอินดี้เขาก็ขอเวลานอกนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงชมพู่นะเขาบอกว่าชมพู่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลย ทั้งการกระจายบอลแล้วก็แก้จังหวะให้เพื่อนได้จบแต้มเนาะแล้วเขาก็โยนไปให้ผู้บรรยายข้างสนามนะว่าไปสืบอะไรมาได้บ้างเนอะจากเวลานอกนะคะ ซึ่งเขาก็พูดว่าไม่รู้ว่ามีใครสนใจหรือเปล่านะ แต่ว่าฉันน่ะสนใจเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าพวกคุณคงสนใจเหมือนกัน ซึ่งเขาก็เล่าว่าเขาเคยถามชมพู่นะว่าชื่อเล่นเธอมาจากอะไร ซึ่งสิ่งนี้เราก็เคยได้ยินบ่อยนะว่าเขาเล่าให้ฟัง ซึ่งชมพู่ก็บอกว่ามันมาจากชื่อของผลไม้หวานชนิดหนึ่งและเอมี่พอลลี่โค้ชของออร์แลนโดก็เลยแซวว่าเธอดูเหมือนผลไม้หวานจริงๆนั่นแหละ และชมพู่เองก็รักชื่อนี้มากเลยนะ น้องผลไม้หวานเนี่ย และเขาก็บอกว่าแต่มีเรื่องฮาๆอีกอย่างหนึ่งนะที่อยากเล่าให้ฟัง ก็คือโค้ชคนหนึ่งของทีมออร์แลนโดบอกว่าพอชมพู่เล่นดีสุดๆ เราจะเรียกเธอว่า Holy Trinity เนาะซึ่งคำว่า Holy เนี่ยมันก็เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกพระเจ้าอะไรแบบนั้นนะ ถ้าแปลเป็นไทยคงให้ชื่อว่า สามประสานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ละกันนะ และเขาก็บอกว่ามันก็คือตอนที่ชมพู่รวม 3 ร่างเป็นหนึ่งเดียวนะ ก็คือรวมเอาฟอร์มของพรพรรณฟอร์มของเกิดปราชญ์แล้วก็ฟอร์มของชมพู่เอาไว้ด้วยกัน แบ่งเป็น 3 คนเลยนะ พรพรรณเกิดปราชญ์ชมพู่อะและเขาก็บอกว่าเมื่อ 3 ร่างนั้นรวมกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่มีใครหยุดเธอได้แล้ว และคืนนี้ก็เรียกว่า 3 ประสานนั้นกำลังกลับมา ชมพู่ 3 คนในร่างเดียว แล้วผู้บรรยายอีกคนเขาก็บอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลย นักวอลเลย์บอลสาวที่เล่นอาชีพมา 9 ปีจากประเทศไทยนะ ซึ่งโลดแล่นทั้งในลีกเกาหลีญี่ปุ่น แล้วก็ตอนนี้ในอเมริกาด้วย แล้วเมื่อกลับมาจากเวลานอกเบอร์คอมบี้ได้หยอดอีกทีคราวนี้เขารู้ทันนะ แล้วก็ตีมาวางบอลดีมาก และลูกนี้ฟอสเตอร์ได้ตบนะคะ ไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่ แล้วก็เป็นทิวเลอร์ของอินดี้ทำคะแนน กลายเป็นว่าตอนนี้ทีมอินดี้ฉีกห่างไปนะถึง 18-11 คะแนน และผู้บรรยายเขาก็พูดว่าการเสิร์ฟหนักๆของอินดี้ทำให้ทีมพวกเขาเนี่ยได้โอกาสในการโจมตีนะ แล้วก็เป็นจอห์นนี่ทิวเลอร์ที่ตบทะลุบล็อกของชวานลงไปเลย ตอนนี้ทีมอินดี้เครื่องเริ่มติดแล้วนะ แล้วก็เพราะเกมรับของเขาที่เริ่มเหนียวแน่น และตอนนี้เกมบุกก็เริ่มกลับด้านแล้วนะ กลายเป็นทีมอินดี้ที่ทำเกมบุกได้ทะลุ 37.5% ส่วนทีมออร์แลนโดตกมาเหลือแค่ 15% เท่านั้นเองในเซตที่ 3 นี้ แล้ววันนี้นาตาลีฟอสเตอร์ก็ไม่มานะ เสิร์ฟหลุดไปอีกนะ แต่ก็ยังมีจังหวะสวยๆของแคสบราวน์ที่แก้คืนมาได้บ้าง ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าบอลเร็วที่ชมพู่เซตให้แคสบราวน์เนี่ยหยุดได้ยากสุดๆเลยนะ ชมพู่ส่งบอลไปด้านหลังเร็วขนาดที่บล็อกอินดี้ตามไม่ทันเลย ลองดูในภาพช้านะบอลที่ชมพู่เซตเนี่ยมันเร็วแล้วก็ต่ำส่งให้แคสบราวน์ได้ตีเต็มๆเลย และที่ได้ตีแบบนี้ได้ก็ต้องบอกว่าเพราะความเร็วของการเซตเลยล่ะ และจากลูกนี้ก็ทำให้ออร์แลนโดตามมาก็ยังห่างๆนะ 22-18 คะแนน ทีมอินดี้ก็ขอเวลานอกเลยทันทีนะหยุดความร้อนแรง ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดต่อนะว่า และอีกครั้งเนอะที่บีหลังแห่งปีและ MVP ของลีกอย่างอเบอร์คอมบี้ก็ยังทำแต้มได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าถ้าจะพูดถึง MVP ตัวจริงอะฉันต้องขอยกให้ชมพู่เลย เพราะเธอคือคนที่คุมเกมทั้งหมดอยู่ และนี่แหละคือสิ่งที่เซตเตอร์ระดับโลกทำได้ในเกมที่กดดันแบบนี้ และเมื่อกลับมาก็เบอร์คอมบี้ได้ตีจาก 3 เมตร ลิเบโร่เขาก็เหนียวนะแล้วก็เป็นทิวเลอร์คนเดิมนะคะ ตีทำคะแนนให้อินดี้ได้ทำให้ทีมอินดี้ขึ้น set point ไปก่อนที่ 24-19 คะแนน และในจังหวะนี้เซตมือเดียวแล้วเขาก็ตีบอลเร็วเป็นคะแนนได้ทำให้ทีมอินดี้อิกไนท์ตามมา 2-1 เซตนะคะ ปิดไปด้วยคะแนน 25-19 คะแนน และก็มาต่อกันในเซตที่ 4 นะคะ เปิดมาออร์แลนโดก็เรียกว่าทำได้ดีนะจังหวะนี้สามารถบล็อกได้นะจากแคสบราวน์และในลูกถัดมาเขารับล้นฟอสเตอร์ก็ตบลงไป และยังไม่พอนะอีกคนนึงก็ต้องอเบอร์คอมบี้นะทำคะแนนได้บ้าง ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะนี้ว่า เป็นลูกตีเดี่ยวๆของอเบอร์คอมบี้นะจากชมพู่แล้วก็ชาวานนะ แล้วเขาก็พูดว่านี่มันทีมวอลเลย์บอลหรือว่าทีมที่อ่านใจเพื่อนกันได้กันแน่นะเนี่ย มันสุดยอดจริงๆ คือชมพู่รู้เลยว่าอเบอร์คอมบี้อยากได้บอลตรงไหน คนที่จะบล็อกเธอได้ก็ต้องขึ้นให้เร็วนะ และเคที่แบร์ซึ่งเป็นทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีรูปร่างที่ได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ก็ยังต้องเล่นให้ดุดันกว่านี้อีกนิดหนึ่ง ส่วนอเบอร์คอมบี้ตอนนี้กดไปแล้ว 23 แต้มนะคะ จากตีทั้งหมด 50 ครั้ง เรียกว่าเกือบจะ 50% เลยนะคะของการตี และในลูกนี้ก็บอลสูตรอเบอร์คอมบี้อีกครั้งหนึ่งนะ สวยมากนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าอีกแล้วอเบอร์คอมบี้แล้วก็ตัวต่อตัวอีกแล้วนะ ลูกเสิร์ฟแบบนั้นเนี่ยมันเบาเกินไปนะที่จะให้ออร์แลนโดรับอ่ะ มันเหมือนแบบโยนอมยิ้มไปให้เขากินน่ะเนาะอยากจะหยุดเกมบุกของออร์แลนโดก็ต้องเสิร์ฟให้แรงกว่านี้นะ ไม่ใช่เล่นแบบนี้ และเนี่ยมันก็เรียกว่า Terminator Play ของพวกเขาเลยนะ ที่พวกเขาเล่นกันได้เป๊ะเวอร์สมบูรณ์แบบเลยนะ ตอนนี้ก็คือชมพู่ก็น่ากลัวแคสบราวน์ก็น่ากลัว ก็เลยทำให้อาเบอร์คอมบี้มีพื้นที่เล่นในจังหวะสวยๆได้ง่ายขึ้นเลย ก็อารมณ์แบบว่าไม่รู้จะบล็อกใครดีนะคะก็เรียกว่าไม่ได้มีแค่2คนนี้นะ จังหวะนี้ก็ยังมีแวนเดอร์ไวเดอร์อีกนะ จริงๆออร์แลนโดก็น่ากลัวทุกตำแหน่งนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่านี่มันเกมบุกอะไรเนี่ย เพราะพวกเขาเนี่ยก็คืออินดี้เสิร์ฟเบาเกินไป แล้วชมพู่ก็คุมเกมได้เหมือนแบบวาทยากรในวงออเคสตราเลยเธอเซตบอลให้กับแวนเดอร์ไวเดอร์ไปทางหัวเสาได้อย่างสวยงาม เซตได้เร็วแล้วก็ตบได้อย่างโหดเนาะ แล้วเขาก็พูดว่าตัวชมพู่เองเนี่ยก็ติด First Team ที่ทาง PVF เลือกไว้เป็นผู้เล่นแบบยอดเยี่ยมเนาะ และตัวซิดนีย์ฮิลลี่ซึ่งเป็นเซตเตอร์ของฝั่งตรงข้ามก็ติด First Team เหมือนกัน คือเซตเตอร์2คนนี้เรียกว่าเด็ดทั้งคู่จนกรรมการเลือกไม่ได้อะก็เลยจับใส่ First Team ไปทั้ง2คนเลยแล้วกัน และในจังหวะถัดมาทีมอินดี้ได้ตบลงไปแต่ว่าลิเบโร่นี่เหนียวอยู่นะทำให้ยังไม่ตายเขาได้ตบอีกทีคราวนี้ชมพู่ไปขุดขึ้นมาได้ แล้วชวานผลักบอลไปท้ายคอร์ตและเป็นคะแนนจนได้นะลูกนี้เรียกว่าช่วยกันเล่นสุดๆเลย ทุกคนในทีมถึงกับกอดกันดีใจเลยนะคะ และจากลูกนี้ส่งให้ออร์แลนโดขึ้นนำไปที่ 19-13 คะแนน ทีมอินดี้ต้องขอเวลานอกเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นลูกที่เหลือเชื่อมากล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะลูกเนี้ยตบกันมันสุดๆเลย อยู่ดีๆ ก็ดันมาแพ้ในจังหวะที่มันเบาเหมือนแบบเกมตีหมอนกันอะคือแค่ผลักไปง่ายๆลงท้ายคอร์ตเลย ซึ่งผู้บรรยายคนเขาพูดดีมากเลยนะ ชอบคำของเขาเขาบอกว่า teamwork make the dream work ซึ่งมันก็แปลว่าการเล่นแบบทีมเวิร์กทำให้ความฝันมัน work ได้ คือมันไม่ใช่เครดิตของใครคนใดคนหนึ่งเลยทีเดียวนะ แต่ว่ามันเพราะทุกคนช่วยกันเล่นนะคะ และเขาก็พูดต่อว่าชมพู่เหมือนจะชนกับคลิกก้านะลิเบโรแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นชวานนะ ที่โยนบอลไปที่มุมด้านหลังแล้วบอลก็เด้งโดนขาเคที่แบร์ไปเฉยเลย และก็ต้องเรียกว่าโมเมนตัมมาทางออร์แลนโดเลยนะ ลูกนี้เสิร์ฟมาเขาเล่นบอลเร็วแวนเดอร์ไวเดอร์บล็อกไปได้ และจังหวะถัดมายังบอลเร็วอีกแต่ชมพู่ก็ขุดได้อีก แล้วก็เป็นแวนเดอร์ไวเดอร์อีกครั้ง วางตำแหน่งยอดเยี่ยมเลย และทีมออร์แลนโดก็ได้ขึ้น championship point ไปก่อนนะคะที่ 24-15 คะแนน และในลูกนี้เสิร์ฟมาผู้วิ่งเซตให้ใครอเบอร์คอมบี้นั่นเอง แล้วก็ตบเป็นคะแนนจนได้ ทุกคนเรียกว่ากรูวิ่งเข้ามาดีใจกันแบบสุดๆเลยนะ และก็เรียกว่าชมพู่ได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนแผ่นดินอเมริกาเลยนะ คนไทยคนแรกที่ได้แชมป์แล้วก็ไปฟังจังหวะนี้กัน
The MVP of this year's championship weekend, Chompoo!
โอ้โห ดูหน้าเพื่อนแบบตื่นเต้นดีใจไม่แพ้กับชมพู่เนาะ แล้วชมพู่เดินออกมานี่คือน้ำตาไหลอะ่ะ คือแอดเห็นก็แบบน้ำตารื้นเหมือนกันนะ เพราะว่าเพื่อนดีใจแทนอะ่ะ และเคยได้ยินไหมล่ะที่ฝรั่งเขาตะโกน MVP ให้คนไทยนะ ชมพู่เช็ดน้ำตาเลยแอดก็เรียกว่าปาดน้ำตาเหมือนกันนะซึ่งโฆษกเขาก็มาสัมภาษณ์ชมพู่นะเขาก็บอกว่ายินดีด้วยนะชมพู่ แล้วเขาก็ถามว่าการคว้าชัยชนะนัดเนี้ยกับเงิน 1 ล้านดอลลาร์พร้อมกับทีมเนี้ยมันมีความหมายกับคุณขนาดไหน ซึ่งชมพู่ก็บอกว่าฉันอยากจะบอกขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าฉันรักพวกคุณนะรักทีมของเรา แล้วก็รักแฟนๆทุกคนที่มาเชียร์พวกเราไม่ว่าจะแพ้ชนะดีร้ายยังไงนะ แล้วก็สำหรับรางวัลเนี้ยชมพู่ก็บอกว่าฉันไม่คิดว่ามันเป็นของฉันคนเดียวนะ แต่ฉันอยากแบ่งปันให้กับทุกคนด้วย แล้วเธอก็หันมองกับเพื่อนในทีมทุกคนเนาะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็เรียกว่าซาบซึ้งน้ำตารื้นไปตามๆกันเลยนะคะแล้วก็มีแถมสัมภาษณ์โค้ชให้อีกหน่อยนึงนะ คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะ ซึ่งโค้ชเขาก็ถามโค้ชนะคะ เขาก็บอกว่าโค้ชปกติฉันมักจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างนะ แต่ฉันรู้ดีว่าทีมเนี้ยทำงานหนักขนาดไหน แล้วก็ทุ่มเทกับมันมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากถามว่ามันต้องใช้ความพยายามแค่ไหนถึงจะคว้าชัยชนะมาได้ในวันนี้เนาะ ซึ่งโค้ชเขาก็บอกว่าสิ่งที่มันต้องใช้ก็คือความเชื่อมั่นแบบเต็มร้อยจากทุกคนที่อยู่ด้านหลังฉัน แล้วเขาก็บอกว่าเฉพาะคนในยิมฝึกซ้อมของเราเท่านั้นที่จะรู้ว่าทีมเนี้ยรวมถึงตัวฉันด้วยต้องผ่านอะไรมาบ้างในปีนี้ ฉันรักพวกเขามากนะ พวกเขามีความหมายกับฉันมากเหลือเกิน ทั้งในเส้นทางโค้ชแล้วก็ชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขายืนอยู่ข้างฉันเสมอ แล้วก็ที่สำคัญ พวกเขาคือคนที่ลงมือทำทุกอย่าง พวกเขาสมควรจะได้รับทุกอย่างในวันนี้ และฉันก็พูดมานับครั้งไม่ถ้วนนะ ฉันไม่เคยเห็นทีมไหนซ้อมหนักขนาดนี้ เตรียมตัวดีขนาดนี้ แล้วก็ดูแลร่างกายกันดีขนาดนี้ พวกเขาต้องการสิ่งนี้ตั้งแต่วันแรก และพวกเขาก็ไม่เคยหยุดต้องการมันเลย และสุดท้ายก็ทำมันได้นะคะซาบซึ้งจริงๆ ก็เรียกว่าให้เครดิตกับทุกคนนะคะ ตั้งแต่สตาฟโค้ชยันผู้เล่นเลย ซึ่งจริงๆยังมีสัมภาษณ์โค้ชยาวกว่านี้ แต่กลัวคลิปจะยาวไปแล้วนะอ่ะเอายังไม่จบนะ นอกจาก PVF อวยยศพรพรรณไปแล้วนะ สื่อใหญ่อย่างวอลเลย์บอลเวิลด์ลงข่าวนะ ไม่ได้ลงว่าออร์แลนโดคว้าแชมป์เฉยๆนะ ลงว่าพรพรรณพาออร์แลนโดคว้าแชมป์นี่ เรียกว่าให้เครดิตชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราเต็มๆเลย แล้วในแมตช์เนี้ยพรพรรณก็ขุดได้เยอะที่สุดในทีมด้วยนะ ก็คือขุดไปถึง 12 ครั้งเลย ก็ต้องบอกว่าขอยินดีแล้วยินดีอีกกับชมพู่นะคะ จากนี้ก็คิดว่าอนาคตเซตเตอร์ไทยคงไปไกลอย่างแน่นอน จากที่ตอนแรกเราเห็นเจเจประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มาชมพู่เราก็จะรอดูว่าจะมีใครอีกไหมเนาะเรียกว่ามาตรฐานเซตเตอร์ไทยอ่ะก็สูงขึ้นไปอีก ก็จากนี้มารอเชียร์ VNL กันดีกว่าเนอะก็หวังว่าชมพู่จะคงฟอร์มนี้เอาไว้ได้ คิดว่าปีนี้สาวไทยต้องปังแน่นอน โค้ชออสเขาก็ตั้งเป้าว่าจะกลับมาใน top 10 ของโลกให้ได้นะคะ ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วสิ อ่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็ขอลากันไปก่อนนะ คลิปนี้ยาวนิดนึงเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ